และนี่คือเจ้าเห็ด Doominator Shroom นะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าเห็ดตัวนี้เนี่ยทำให้ซอมบี้ติด slow ด้วยท่านผู้ชม และยังทำให้ซอมบี้เนี่ยกลายมาเป็นพวกเราได้ด้วยนะฮะ ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปรวมเจ้าเห็ดตัวนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ถึงเวลาเลือกพืชลงสนามท่านผู้ชม ตัวแรกเนี่ยจะต้องเป็นทานตะวันซึ่งสำคัญมาก แล้วก็เอาโล่มาด้วย เอาตัวนี้มา ตัวนี้สำคัญจริงๆ นี่ อันนี้แล้วก็อันนี้ 4 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่สุดแล้วท่านผู้ชมในการรวมเจ้า Doominator Shroom นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดไม่มี 4 ตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถรวมได้แน่นอนท่านผู้ชม โอเคมันว่า เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go มา เดี๋ยวผมเนี่ยถอนตัวเก่าๆออกไปก่อนนะ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ อันนี้มา ตอนนี้เนี่ยผลิตทานตะวันมาให้ผมครับ เจ้าโล่ทานตะวัน อันนี้มาใส่ด้วย แล้วก็เอาไปกันไว้ก่อน ผลิตมา แทะกินไปก่อนเจ้าซอมบี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาลงนะฮะ ตัวนี้สำคัญมาก ตัวแรกเลยท่านผู้ชม แล้วก็เอาตัวนี้น้ำแข็งมา ใส่ไป แม่ เขาก็จะกลายเป็นเห็ดน้ำแข็งนะฮะ ตัวที่3ที่เราจะต้องเอาไปเนี่ยก็เป็นตัวนี้ท่านผู้ชม เห็ดระเบิดลงมา เขาก็จะกลายเป็นเห็ด Dominator แต่ยังไม่ใช่ Dominator ร่างสุดท้ายนั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆคือเห็ดเมาท่านผู้ชม เอาเห็ดเมามาวาง นี่ตรงนี้ เอาเห็ดเมามาวางตรงนี้ แล้วก็เอาเห็ดน้ำแข็งเนี่ยมาใส่ ปึ้ม เมื่อเราผสมเห็ดน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วก็เอามือเนี่ยมาจับนะฮะ แล้วก็ไปใส่เจ้าเห็ด Dominator เขาก็จะกลายเป็นเห็ด Doominator Shroom นั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็เอามาวางไว้ เป็นไงดูการยิงโคตรโกงเอ้ย เกือบระเบิด <laughs> โล่เกือบระเบิด เอาโล่มาวางก่อน โล่เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเขาจะได้ผลิตแสงอาทิตย์ให้กับเรานั่นเองท่านผู้ชม ผลิตมาเยอะๆเลย เจ้าโล่แสงอาทิตย์ โอ้ดูมันแรงอยู่นะท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาเลยนะ คือผมว่ามันแรงพอตัวเลยนะฮะ อุ๊ย เวฟมาแล้วท่านผู้ชม ผมเริ่มซวยแล้ว เอามาไว้ตรงนี้ก่อน ซึ่งผมเสียว <laughs> เสียวไอ้นี่จะมามากกว่า ระเบิดไป ตอนนี้เนี่ยผมเสียวเจ้ารถจะมามากกว่าท่านผู้ชม ถ้าเกิดมีเจ้ารถมาเนี่ยผมน่าจะไม่รอดนะฮะ คิดว่าน่าจะไม่รอด เอาลงตรงนี้ไป เอาทานตะวันมาลงด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเงินหาไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวเงินหาไม่ทันจริงๆ ให้ทานตะวันเนี่ยช่วยผลิตเงินท่านผู้ชม เฮ้ยตัวนี้มา ไหวปะวะไม่น่าไหว โล่จัดการไป แล้วก็ เอาน้ำแข็งมาใส่ ตัวที่2 แล้วก็เอาระเบิดมา ลงสวยเลยตอนนี้ เราเริ่มมาสวยแล้วท่านผู้ชมมาดีมาก คือผลิตไปเยอะๆ โอ้โห damage ถึงทันป่ะ ไม่น่าจะทันท่านผู้ชมดูดิ damage ไม่ทันนะฮะ ต้องใช้อันนี้ช่วย ใช้โล่ช่วย แล้วก็ช่วยกันผลิตฮะ ช่วยกันผลิต ตอนนี้ขาดอีก2 เข้าสู่ wave แล้วท่านผู้ชม wave ที่2นะฮะ ตอนนี้อุ้ยมียักษ์มาด้วย ไปก่อนเลย โอ้ไปไม่ได้ท่านผู้ชมซวยแล้ว โล่เราไม่สามารถผลิตได้ <laughs> อันนี้มาลงใส่ไป ทำ damage ไปรัวๆเลยตอนนี้ ต้องการ damage เป็นอย่างมาก สวยแล้วท่านผู้ชม ได้ไหมทันไหมอะทันไหมยังได้อยู่เกือบไป แล้วก็เจ้านี่มาลงเจ้าเห็ดแข็งตอนนี้เนี่ยเรามีเห็ด Doominator Shroom เนี่ยครบทุกตัวแล้วท่านผู้ชมแถวหนึ่งแล้ว คือน่าจะพอไหวนะคิดว่าน่าจะพอไหวรู้สึกเหมือนจะชิลขึ้นเยอะ <laughs> ชิลขึ้นเยอะมากเอานี้ลงเลยลงสัก2แถวไม่รู้ว่า2แถวเนี่ยจะไหวเปล่าท่านผู้ชม เอานี้มาลงก่อน อันนี้ไปแล้วก็อันนี้มาลงเข้าสู่ wave ที่3ฮะตอนนี้ไหวเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่ามันจะกระโดดแล้วท่านผู้ชม มันจะกระโดดแล้ว <laughs> มันกระโดดจริงอุ๊ยมันเป็นพวกเราแล้วตอนนี้โอเคตอนนี้ ลงไปเยอะๆเลยเอาเห็ดแข็งมาลงอุ๊ยเป็นพวกเราเป็นพวกเราอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เกือบโอ้โฮเกือบซวยท่านผู้ชมอุ๊ยรถมาไปก่อนเลย <laughs> เจ้ารถ อันนี้ไปด้วยเจ้ายักษ์ อันนี้เจ้าผีกระโดดกลับไปกลับไปผีกระโดด ดีมาก แล้วก็อันนี้มาลงท่านผู้ชม เอาเห็ดแข็งมาลง คือต้องรีบทำงานครับอุ๊ยไปก่อนเลยเจ้ารถไม่ได้การ เจ้ารถนี่น่ากลัวมากอันนี้มาลงคือตอนนี้เนี่ยใกล้จะเข้าสู่ wave สุดท้ายแล้วท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าจะรอดพ้นไปได้หรือเปล่า wave สุดท้ายเนี่ย คิดว่าน่าจะรอดพ้นนะครับเจ้า Dominator เราค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรอันนี้มาใส่ด้วย ยิงมัน <laughs> เกือบไม่รอดเอาเจ้ายักษ์มาไปก่อนเลยเจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์เนี่ยไม่ได้การท่านผู้ชมเราต้องรีบเคลียร์โอ้โฮรถมาเอารถเคลียร์ไปก่อนเลยเจ้ายักษ์เคลียร์ไป น่าจะผ่านท่านผู้ชม อันนี้ โอเคผ่านไปที่เรียบร้อยครับอุ๊ยโหดอยู่นะ Dominator คือเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นพวกเราได้ด้วยนะครับเข้าสู่รอบที่3ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถอนตัวเก่าไปก่อนแล้วก็เอาเจ้าเหมือนเดิมมาใส่ ใส่ไปเหมือนเดิม ตรงนี้เนี่ยน่าจะผ่านได้แบบสบายๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คิดว่าเราเนี่ยน่าจะผ่านได้นะครับอันนี้ลงมาเหมือนเดิมเลย วางไปก่อนเพื่อหาเงินหาทองคือตอนนี้เนี่ยต้องหาเงินเยอะมากนะครับวางไปรีบวางดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน วางไป เอาน้ำแข็งมาใส่น้ำแข็งมาใส่ เอาทานตะวันมาลงด้วยสักต้นหนึ่งเผื่อจะได้ช่วยหาเงินหาทองสักนิดอืมอืม โอเคเริ่มดีเริ่มดีเริ่มมาดีนะครับตอนนี้อันนี้มาใส่ด้านล่างด้วยเอาระเบิดลง เอาใส่ ใส่โอ้โฮมาเร็วมากท่านผู้ชมตอนนี้อุ๊ยเกือบเกือบเกือบ <laughs> เกือบระเบิดอันนั้นอันนี้มาวางอุ๊ยโอ้โฮผมจะไปจิบ โอเคตอนนี้เริ่มสวยแล้ว มาเอาระเบิดลงไปด้วยอุ๊ยตัวกระโดดตัวกระโดด ตัวกระโดดเรามีระเบิดอยู่อื้อฮือ <laughs> ระเบิดยังช่วยเราท่านผู้ชมอุ๊ยรีบเคลียร์ครับรีบเคลียร์อันนี้ไม่ได้การผมจะต้องรีบแล้วท่านผู้ชมไม่งั้นเนี่ย เราไม่ทันแน่ อุ๊ยไอ้ตัวไมเคิลแจ็กสันพี่ใจเย็นๆนะ พี่เดี๋ยวเอานี้ลง เอาเห็ดมาวาง เห็ดเมาเห็ดเมาต้องใช้ อันนี้ใส่ไปโอเค มอนเริ่มโหดท่านผู้ชมตอนนี้อันนี้มาวางข้างหน้าไว้ แล้วก็เอาเห็ดระเบิด ลงไป เห็ดเมาลงมาน้ำแข็งใส่น้ำแข็งอันนี้ใส่ไปข้างล่างโล่จะแตกโอ้โหเจ้าไมเคิลแจ็คสันเนี่ยถึกมาก อันนี้ลงมาอุ้ยมีตัวปลาหอกท่านผู้ชมไม่ได้การ อันนี้ใส่ แล้วก็อันนี้มาอันนี้ใส่โอเคเริ่มมาดี คิดว่าน่าจะผ่านได้ดีนะฮะตอนนี้ผมน่าจะผ่านแบบสบายๆเลยอันนี้มาลงเลยตอนนี้เนี่ยใกล้จะเข้าสู่ wave ที่2แล้วนะท่านผู้ชม ซึ่ง wave ที่2เนี่ยน่าจะยากพอสมควรนะฮะเอาน้ำแข็งมาใส่แล้วก็เอาระเบิดด้วย ลงไปเรียบร้อยตอนนี้เรามีเจ้า Doominator Shroom เนี่ยเยอะมากท่านผู้ชม คืออย่าพึ่งเจ้าผีกองกอย <laughs> โหดมาก ผีกองกอยเนี่ยมันเอาเรื่องอยู่นะ เข้าสู่ wave ที่2แล้ว น่าจะเอาเรื่องอันนี้ท่านผู้ชมต้องรีบต้องรีบต้องรีบเคลียร์ ระเบิดไป wave ที่2เนี่ยเหมือนว่าจะผ่านได้แบบสบายๆท่านผู้ชมอุ้ยเหมือนตัวรถจะมาโหดไปก่อนเลยเจ้ารถ ไม่ได้การเจ้ารถเนี่ยโหดมากอุ้ยโอ้ยิงมาแต่ไกล น่ากลัวจัดอ่ะอันนี้ลง อันนี้ลงไปเดี๋ยวนะตรงนี้มาต้องรีบเคลียร์ท่านผู้ชมระเบิดไป อันนี้ด้วยไม่ได้การเจ้าหน้าโล่เนี่ยมันถึกมากนะฮะดูดิมันถึกมากอุ้ยมันเป็นพวกเราว่ะ เอาลงตรงนี้แล้วก็เอาเห็ดน้ำแข็งมาใส่ เอาเห็ดเมาด้วย เห็ดน้ำแข็งใส่เห็ดเมา แล้วก็อันนี้มาใส่ตรงนี้ไปก่อน โอ้ยเริ่มดีขึ้นตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะผ่านแบบสบายๆท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่เฟสที่3แล้ว แล้วก็เอาเห็ดระเบิดมาใส่อันนี้น้ำแข็งอันนี้ อุ้ยเข้าสู่แถวที่2เหรอโหดจัดตัวนี้ <laughs> โหดมาก มันโหดอยู่นะตัวเนี้ย damage มันถึงแม้ว่าจะไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันติดแข็งด้วยท่านผู้ชมดูดิมัน slow มอนด้วย มาเอาเห็ดน้ำแข็งมาใส่โหผสมแถวที่2เนี่ยใกล้จะได้แล้วนะฮะตอนนี้อุ้ย นึกว่าจะตายซะแล้วใส่ผสมไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ <laughs> อุ้ยอุ้ยแต่หายไวมากอุ้ยเคลียร์ดีเคลียร์ดี ได้อยู่ท่านผู้ชมอันนี้มาใส่อันนี้การอีกตัวเดียว อุ้ยรถมาไปก่อนเลยเจ้ารถ เนี่ยไม่ได้เลยถึกมาก อุ้ยแถวที่2อุ้ยอันนี้โอ้โหเกือบไม่ได้มองท่านผู้ชมอุ้ยแต่ว่า โลกของเราเนี่ยหายอยู่นะไปเจ้ารถ เข้าสู่ wave สุดท้ายฮะอุ้ย wave สุดท้ายอุ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อุ้ยเอารถออกไปก่อนเลยเจ้ารถเนี่ยโหดมากคือให้เจ้าโล่เนี่ยจัดการไปเจ้ารถ โหผ่าน เรียบร้อยฮะโอ้โห เป็นตัวที่โหดมากนะตัวนี้สำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ